อร่อยมาก ผมชอบแป้งพิซซ่ามาก เป็นร้านที่น่ารักมากๆ
A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up.
สวัสดีครับผมแมนมณฑลนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ร้าน Mer Made Cantina นะครับ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว 15 นะครับ เป็นร้านที่น่ารักมากๆ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับที่ทางร้านเขามี แต่ถ้าเราจะมาที่นี่นะครับ จะต้องจองก่อน แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาจะส่งเมนูแต่ละ week นะครับมาให้เราทางไลน์นะครับ ซึ่งแต่ละ week เนี่ยจะไม่ซ้ำกัน มีอะไรน่าทานบ้างอุ้ยอันนี้น่าทานมากครับ อันนี้เป็น shrimp and cheese ball นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะสั่ง 1 เมนู โหก็จัดจานน่ารักมาก ก็คือวัตถุดิบของทางร้านนะครับ แต่ละ week เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ใครที่จองมาแล้ว เขาก็จะส่งเมนูให้ดูนะครับ ว่าแต่ละ week เนี่ยเขาจะมีเมนูอะไรเสิร์ฟเราบ้าง วันนี้ก็น่ากินนะ lemon mustard เฮ้ยพิซซ่าดีกว่า เรากินพิซซ่าดีกว่า
'Cause I found my way, my way, my way, my way.
พี่เอาไวน์มาเสิร์ฟนะครับ อันนี้เป็นไวน์แดง ทางร้านแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ
I found my way, I found my way.
ไวน์ดีครับ snack มะระขี้นก แต่น่าทานมาก อร่อย มีขมนิดๆ แต่อร่อยครับ ถ้าอากาศเมืองไทยหนาวกว่านี้จะดีมาก แล้วดูผมแต่งตัวมาซะหนาวเชียว ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ บ่ายสามครึ่ง แดดกำลังส่อง กับอากาศกรุงเทพ ร้านน่ารักมาก ถ้าเกิดแบบอากาศเย็นเนี่ยมันจะ feeling มาก หวังว่าประเทศไทยจะหนาวขึ้น อันนี้ก็ รออาหารอยู่ครับ ทางร้านกำลังทำอาหารอยู่ เมื่อกี้เราสั่งไปประมาณ2อย่างนะครับ เดี๋ยวผมชอบอันเนี้ย มีความเป็นวีแกน เพราะว่ามีแต่ผัก นี่นะครับ มีเป็นมะระกรอบนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ กรอบ ร้านนะครับ เพิ่งเปิดนะครับ เปิดได้2วีคนะครับ เมื่อกี้ถามเจ้าของร้านละ พี่ก็บอกว่าก็จะเปิดไปเรื่อยๆ ซึ่งจะเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ และที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะมาคือต้องจองก่อน ถ้าใครจะจองนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Instagram ของทางร้านได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังคิดว่า <laughs> เราควรจะเปลี่ยนโต๊ะดีกว่าเพราะว่าแดดมันแบบส่องเต็มๆเลย เดี๋ยวเปลี่ยนมุมอื่นเนี่ยเฮ้ยไก่น่ารัก ขนปุย อันนี้เป็นชีสบอลกุ้งนะครับ เมนูแรกของเราเดี๋ยวเรามาชิมก่อนดีกว่า น่าทานมาก อร่อยมาก ชีสบอลข้างในมีกุ้ง แล้วก็ หอมชีสมาก ทานกับตัวเนี้ย ตัวซอส ที่เขาราดมาเนี่ยนะครับ มันแบบ เข้ากันมากอ่ะ คือมันมาตัดเลี่ยนของ ความเป็นกุ้งกับความเป็นชีส ทำให้แบบรสชาติคือกลมกล่อมมาก ตัวซอสเนี่ยอร่อยมาก อร่อยเมนูเนี้ย ดีเลย เมนูแรกผ่านครับ อร่อยมาก ระหว่างกำลังทานอาหารนะครับ ก็จะมีน้องไก่มาเดินเต็มไปหมดเลย โต๊ะแรกที่เรานั่งนะครับ อันนั้นนะคือถ่ายรูปสวยมากมุมนั้นนะครับ เพราะอยู่หน้าร้านแล้วก็แสงมันแฟร์ผ่านใบไม้ลงมาคือสวยเลย แต่นั่งไม่ไหวเพราะว่าร้อนมาก ร้านน่ะเขาจะเปิดประมาณช่วงเย็นนะครับ แต่ที่ผมจองมาได้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม และบ่ายสามกรุงเทพคือมันร้อนมาก ยิ่งในช่วงนี้ด้วยจริงๆแล้ว อันนี้คือเดือนมกราคมนะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยคือหนาว แต่เมืองไทยคือร้อน เขาบอกว่าช่วงสิ้นเดือนมกราเนี่ยต้นกุมภาเนี่ยจะกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งภาวนาให้เป็นอย่างนั้น <laughs> มาแล้วครับเมนูที่2นะครับที่เราสั่งไปนะฮะอันนี้เป็นพิซซ่าปลากระป๋องนะครับ น่าทานมาก แล้วที่ร้านนะครับเห็นร้านเล็กๆแบบเนี้ยเขามีตัวเตาอบพิซซ่านะครับที่ใส่เอาไปทั้งถาดอย่างเงี้ยไม่ใช่เตาอบแบบใช้ความร้อนไฟฟ้านะเป็นเตาแบบว่าที่ใช้ถ่านคือเท่มาก เดี๋ยวชิมพิซซ่าก่อน นี่จริงๆที่ทานได้หลายคนมากเนี่ย ดู หอมมาก อร่อยอ่ะ อร่อยอาหารอร่อยนะครับ แป้งแบบ ตรงกลางนุ่มขอบๆเนี่ยแบบ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน ผมชอบแป้งพิซซ่ามาก แป้งพิซซ่าอร่อยมาก ตัวซอสนั้นเป็นซอสมะเขือเทศ ก็มีความเปรี้ยวๆ พอกินกับปลากระป๋องเข้าไปก็มีความเปรี้ยวๆเค็มๆนิดๆอร่อยเลยครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบปลากระป๋องเนี่ย ผมแนะนำให้สั่งเป็นอย่างอื่นนะเพราะว่ามันก็จะมีกลิ่นของความเป็นปลากระป๋องอยู่ ส่วนตัวผมเองผมกินปลากระป๋องมาแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ดีเลย อาหารดีมาก feeling แบบไปกินอาหารอิตาเลียน แต่แบบบรรยากาศไม่พลุกพล่านเล็กๆร้านแบบอยู่ในป่า แต่จริงๆเป็นป่ากลางเมืองเพราะอยู่ย่านลาดพร้าวเลยตอนแรกนึกว่าถาดเล็กถาดใหญ่นะกินได้แบบกี่ชิ้นเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8ถาดใหญ่อะอาหารแบบดีมากแล้วก็ ไซส์ขนาดเนี้ย คือราคาแบบไม่แพงเลย หลังเลิกงานศุกร์เสาร์อาทิตย์นัดกับเพื่อนมาถ่ายรูปเก๋ๆมานั่งกินอาหารอิตาเลียนอร่อยๆคือ ฟินมากอะ แต่ร้านเนี่ยผมดูแล้วนะเขามีโต๊ะประมาณ 1 2 3 4 5 6ประมาณ6โต๊ะ เป็นร้านแบบเล็กๆนะครับไม่วุ่นวาย
I could be raw, I could be tall. I make you feel real uncomfortable. Can give you my thing, but
ตัวนี้หัวเป็นสีชมพูเลย
do your silly little dance.
หัวสีชมพู ตัวนี้เซอร์เหมือนแมว เหมือนแมวเมาไก่
Moving fast, catch if you can. Then I'm happy you can't stand it. Make me high then low. Told me let's take it slow. Next thing that I know, you got a next best. Summer soon, body snows, yeah. Soon too, you'll find out that. But you just wanna roll, and all I think is whoa. Weekends spent in the studio, weekdays cuddle like bros. I think back and it's obvious, obvious, so obvious. I could be raw.
อาหารอร่อยมากครับร้านนี้ Mermaid Cantina นะครับอยู่ในซอยลาดพร้าว 15 นะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยใครนะครับที่อยู่ย่านนี้หรือทำงานอยู่ย่านนี้และอยากจะมานั่งชิลที่นี่นะครับก็จองล่วงหน้ากันมาก่อนวันนี้ผมมาลองทานละอาหารดีมากๆไวน์ดีมากๆและบรรยากาศก็ดีมากๆนะครับเสียงเดียวถ้าเกิดเมืองไทยเนี่ยอากาศเย็นกว่านี้คือร้านนี้แบบสุดชิลไปเลยนะครับร้านนะครับเดินทางมาง่ายนิดเดียวเลยสามารถนั่ง MRT มาลงที่ยูเนียนมอลล์ก็ได้นะครับ หรือสถานีลาดพร้าว แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามานิดเดียว แต่ถ้าใครขับรถมานะครับ ก็คือขับเข้ามาในซอยลาดพร้าว 15 เลยบริษัท RS เก่าเข้ามานิดเดียวนะครับ เลี้ยวขวาก็เจอร้านนี้นะครับ อยู่ในมุมสุดเลย ร้านแบบบรรยากาศดีมีต้นไม้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางผมทำออกมา คลิปหน้าจะพาทุกคนไปนั่งคาเฟ่ร้านไหน หรือหาอะไรมา review ให้ทุกคนได้ดูการติดตามชมนะครับ ที่ช่องแมนมนทนครับ
Obvious, so obvious. I could be raw, I could be tall. I make you feel real uncomfortable. Can give you my finger, but not my hand. I won't do your silly little dance.